เด้อใส่สุดจัดหนักจัดเต็มปานน้องไฟเด้อ
ไปปลาตัวมากินหั่นน่ะ
ใส่จำปันเจ้าบ่าวบ่
แม่น
<laughs>
เนี่ย
บ่ได้เตรียมมาซ้ำเนาะ
เด็ก
แหละน้องไว้ได้มีแหละน้องไว้ยังบ่มีอยู่เอ
ยัง
อ
เพิ่นจะหามายังอ่ะ
มีสาม
มีสามชุดน้องไว้ใช้ได้อยู่บ่
คู่คือกันนะ
บ่
คอยแอลคอยแอลลาวจะเบิ่งมาก่อน
เนาะ
ใส่สู
เออ เออ
โอ้
มาบุญนี่แม่นคนทั้งบ้านคนอ่ากะมุ
โดยโดยโดย
คือกันกับลาว
โอ้
อ่าในนี้
ได้นี่
อ่าลองสิอ่านให้ฟังเด้อนี่อ่าลาว
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งน้ำหน่อยกว่าน่ะ
เออ
กุมมุบ้านเจ้าบ่
บ่นี่หินเหือบนี่ไกลเวียงไปนี่
เมืองหินเฮิบ
ขายเวียงไปเนาะ
เลยเลยเลย
อืม
ใช้ใช้บ่บุญให้พี่น้องเบิ่งดู
รอได้พี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเนาะ
เออหน้าตารอซ้ำพี่น้องว่ามันจะมาจีบน้องไชบ่
เอาน้องก็ยังไว้
บ่เอาเลยเฟซบ่เอา
ไว้ยังบ่ถึงบ่พอ
เอาบ่
คอยมีคนดีแน่มีคนบ่ดีแน่
แม่นบ่
คนบ่ดีก็ค่อยบล็อกหมดเฟซ
อืม
บ่เอาเลย
บ่กล้าเอาเนาะ
ยังน้อย
อืม อย่างน้อย อันนี้เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิติดต่อรูปแบบใดเนาะมีแต่ว่าเพิ่นขอมาหั้นนะเพิ่นก็
คันเว้าคลิปแรกคลิปบ่เตียงบ่แม่นคลิปออลี่คลิปแรกคอยนะ
ถาม โลกโซเชียลก็ระมัดระวังแหละน้องไชเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องไชก็คือพี่น้องรู้แหละน้องไชก็คนคนรู้ไปทั่วโลกเนาะโลกโซเชียลเพิ่นก็เห็นก็มีแต่ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพราะฉะนั้นเนาะ
โดย
อืมก็ขบุญก็ให้ความปลอดภัยน้องไชไว้ก่อนเนาะก็คือบ่แม่นว่าบ่อยากให้ก็คือ ก็คือคนเราบ่รู้รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ
ให้อยู่ โดย
ให้เราขอโทษขออภัยนำอ้ายเพิ่นหลายๆ
เฮาเฮาเป็นคนเอาให้เฮาบัดบ่ฮู้เหรอ
นี่
นะขบุญจะเอาเงินให้เอาไว้
เอา ใจเด้อ
เออเอาให้เจ้าอ่าจ้อเนาะลมอู้อู้อู้มาละบาดนี้เนาะพายุฤดูร้อนสิเข้ามาบ่หรือว่าจั่งใดเดะพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้าวังตอนบ่ายๆนี่ก็ร้อนจนหัวสิระเบิดหัวสิแตกพี่น้องเอ้ยเนาะมาช่วงบ่ายสี่โมงแลงพี่น้องเอ้ยเนาะก็เริ่มมีลมอ่าอายฝนมาแต่พู้นชายแดนเวียดนามพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเอาตอนนี้เปิดคลิปเปิดภาพมาทางบ่าวบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เอา
หลังจากห่างหายไปหลายมื้อเนาะมาหาน้องไชก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจั่งใดแหน่น้องไชเฮา เนาะ อยู่ดีมีแรงคือว่ามีสมาชิกเข้ามาเพิ่ม มาแต่ทางอื่นทางไกลพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่รู้ จั่งใดแหน่บุญก็ บ่เคยได้ ถ่ายทำแล้วก็บ่เคยได้สัมภาษณ์ ปากเสียงนำทางลุง น้องไชจักเทื่อตั้งแต่เพิ่นได้รู้จักกับทีมงาน เพราะว่าบุญมาก็บ่ถูกช่วงจังหวะเนาะตอนมาตอนนั้นเพิ่นกลับก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบุญก็สิได้ไปโอ้ลมพูดคุย ทักทายสบายดีนำน้องเพิ่นอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเยี่ยมยามถามข่าวนี่แหละเนาะ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวจั่ง เข้าไปหาน้องเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะก่อนอื่นเด้อทางบ่าวบุญสาละวัน กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอา คือเก่าพี่น้องเอ้ยน้ำหมากไม้หมากตอกคือเก่า ไปฝากไปต้อนน้องเพิ่นก่อนเนาะว่า จั่งใดแหน่เนาะ อ่านี่แหละพี่น้องเอ้ย ยังบ่เคยได้ สอบถามเรารู้จักกับลุงเพิ่นจักเทื่อเนาะ หรือว่าทางน้องไว้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกเมียเพิ่นมานำบ่หรือว่าจั่งใด เนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> หยัง <laughs> หยังเด้บาดเด้ บ่เฒ่านี่บ่ ไผบ่เฒ่าน่ะบ่เอาน้องออกมาก็อย่าบ่เอาน้องออกมาก็อย่า อืม มันแดดมัน เงาได้เนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า เฮ้เฮ้ เบิ่งเซียนมาทางพี่ก่อนพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยแค่แน่บัดนี้เนาะมาอยู่ห่มอยู่เงาแหละ คอยยังชั่ว
ตะมุตะมิ ไอ้สิใหญ่แล้วให้งามสวัสดีเด้อ สบายดี
สวัสดีน้องไซ น้องไซคนงาม เอาขออนุญาตหนีบไม้เนี่ย
โดย
อืม
นี่บนนี้เลยสะ
เกือบมาบ่ทันพี่น้องเรื่องเวียกเรื่องงาน
เกือบ
อยากให้มาทันเฮือนซานลานแป้น
เกือบ
อ่าขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มอยู่แล้วเนาะ
เกือบบ่ทันเลยนะเด้
อืม
ใส่มาแต่โดนตะวัน ใส่แต่โดนแล้ว
อืม
เออใส่แต่อีหลานยังน้อยพุ่นบ่ โอ้สมบัติได้นี่เนาะเนาะ
อืม
วิก
เอาน้องบ่ไปโรงเรียนบ่ซะ
วิกคือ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 กี
บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ฮักกันเลิก
มันก็เลิก
โดย
อืม
ตัวนั้นมาเอาใส่บ่ตัวนั้นก็มาเก็บไว้
อืม
โอ้
สิพัดตัวก็เอาเอา
เพิ่นมักตัวนี้
อืม
มานี่
ไปหันมา
อืม
บ่มันสิลิดมันอู้นี่นะลูกเว้ย
อืม อืม
เอ้ยเจ้าอุ้มบ่ได้และเจ้าจึงว่าหักคอน้องคอยแท้
อืม บ่
คอหัก
ใช่
นาน
อืม เอาพี่น้องตัดภาพมาบาดนี้เนาะ อ่านั่งตะเมาะตะแมะอยู่พี่น้องเนาะเตรียมเป็นเจ้าสาวอุ้ยบ่แม่น เตรียมตัวขึ้นเฮือน <laughs> โอ้ยโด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 ยไปสาวเนาะไปนั่งตะเมาะตะแมะนำลุงกูไปบ่บุญก็ยังบ่เคยได้
เป็น ยังบ่ทันได้มีผัวได้สิเป็นเจ้าสาว
ถามถามเนาะทั้งตัวลุงแล้วก็ทั้งน้องไว้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เอาสบายดีนะสบายดีสบายดีนะ
สบายดีสบายดี
เอาสบายดีเจ้าเจ้า
โอ้ เอาซะเดี๋ยวให้เบาเคยเพิ่งเคยหล่าจับกล้องให้เนี่ยเนาะ
สบายเรื่อยๆเลยเลยเลย
เอา
นะ
สบายดีเด้อสบายดีอีกเทื่อนึงสบายดีสบายดีสบายดีเด้ออ่าสาวแม่น้องดาว
สบายดีอ่าสบายดีนะ
บ่แม่นแม่น้องไซเว้าหยอก
กำลังใจ
ได้เพิ่นพี่น้องเนาะ
พี่น้องเนาะ คือเก่า กินแล้วส้มเปรี้ยวเนาะ
ใจเด้อ
เลยเลย
อ่าแล้วก็อันนี้สองอย่าง
ตับลุก
แคตตาล็อก
เลยใจเด้อ
แคตตาล็อกมาให้ เจ้าแล้วก็ให้ทางน้องวาย
เลย
น้องไวบ่
น้องไว้
เลยเลยน้องไร
น้อง น้อง
มาเธอใดมีแต่มักส้มนี่แหละ
บ่น้องไว
ส้มลี
สบายดีน้องไวว่า
เบิ่ง
เออ
อ้าวซิมลอง
อ่า
ว่าสิส้มหรือบ่
เนาะอันนี้สบายดีทั้งลุงอีกเทื่อนึง
อ่ะอ่ะสบายดีนะ
โอ้เราก็เห็นตัวจริงพี่น้องบุญกันเนาะ
เลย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 
ถ้าว่าบุญนะก็เห็นแต่เดียวเนาะ
แม่นเราก็เห็นตัวจริง
เลยเลยเลย
ทางทางข่อยเคยเห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้อันช่วงนั้นบ่ได้ลงคลิป
เนาะ อืม รู้จักเฮาอยู่บ่อ้าย
บ่ได้ฮู้ได้ก็ว่ามาจากเทื่อแล้วตอนเขาลงเลยนะ
เด้อเพิ่นมาเทื่อหนึงเด้
ใช่ว่ามักส้มหวานเลย
มาเทื่อหนึ่งบ่ เออ
บ่เพิ่นเพิ่นนี่มันยังบ่ได้มาทางบ่บุญสาละวันบ่ได้มา
แม่น
เออ
ยังบ่ได้มา
มีแต่ทางนั้นบ่เพิ่งเคยล่ามาเนาะพ่อพ่อลุงเพิ่นอยู่พี่น้อยเนาะแต่
เลยเลยเลย
แม่น
ว่าทางบ่เพิ่งมันยังบ่ได้ถ่ายทำตอนนั้น
อืม เฮาชื่อว่าบุญสารวัตรเด้อ
เลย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 
มามานำกันนั่นแหละลุงเนาะ
ทั้ง อืมทั้งทั้งลุงทั้งอ้ายชื่อหยัง
อาจจะเริ่มน่ะ
เดิม
อ้ายเฮิม
เริ่มเริ่ม
เด้อ
อ้ายเริ่มอ้ายเดิม
เดิม
เริ่ม
เริ่ม
อืม เริ่ม
เริ่มเป็นผู้บ่าว
เริ่มต้นเลยเลย
เออเริ่ม
เริ่ม
เลยเลยเลย
อ้ายเริ่มเนาะ
เริ่มต้น
เลยเลยเลย
อ๋อสิเริ่ม
อืม อยู่อันนั้นพุ่นน่ะเนาะอยู่โรงพยาบาลบ่
เลยเลยเลยเมืองง่อยเนาะ
โรงพยาบาลเมืองงวย
เลยเลย
เออ ลมแต่เดบัดนี้พี่น้องพี่น้องสิได้ยินข้อยอยู่บ่น้อเนาะ เริ่มพายุเข้ามาจักหนองไทรเนาะ
เนาะอยู่บ้านบ่ฮ้อนเฮาขึ้นมาฮอดเซโปนเพราะว่าพายุเข้าบาด
แม่น
เมื่อวานนี่มีบ่ลุงลมเมื่อวาน
บ่มีหวานมีมีมีก็ลมแห้ง
เอ๊ะ
อืม
ยังเป็นน้ำซุปข่อยนี่แหละบาดนี้เนาะ
<laughs>
น้องไว้ น้องไว้
ไว้
น้องไว
ไว้
ไว้กับน้องเขาเลย
<laughs>
ไว้เนาะ
น้องเขาก็ไว้
เอ่อจักปีแล้วน้องไว้
เดินไว้ใจกล้า สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปีน้องไส้สิบสองบ่ เอ่อคือโตน้อยแท้ซะ ฮะ
เอาเป็นแนวมัน <laughs> เอาเป็นแนว
ฮะ ลูกลูกจะบ่อ้าย
นี่นะล้าน
แม่ หลาน
โดยโดย
อ๋อ
แม่เพิ่นไตปะ
แม่ตายปะ
โดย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 
พ่อได้ซะ
พ่อมันเก่าอยู่บ่มีจุดมีบ่อนนั่นแหละ
อ๋อ เรามีเอ้ยน้องจักคนน่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลมีแปดคน
มีแปดคน
โดย
โอ้โธ่หลายเติบเนาะ
โดยโดย
เป็นลูกผู้หล่าบ่เนี่ย
ผู้ที่หกอะไรนะ
ผู้ที่หก
โดย
เอ้า
อ๋อยังอีกหลายสองคนเนาะ
โดยโดยโดย
มีน้องอีกสองคนเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
เอ่อ
หกเจ็ดแปดแปดบ่พอ
โดยโดยโดย
มาขึ้นเฮือนใหม่น้องไชเนาะ
โดย
เอ่อ
บ่อันน้องไว เคยข้าก็เคยมานี่บ่น้องล่ะ
ครั้งแรกในชีวิตเนาะ
อ๋อเคยมาครั้งแรกเนาะ
โดย
ไกลบ่อีหล่ะ
อืม
อืมนั่งรถจักมื้อฮะ
สองมือ
สองมื้อ
สองมื้อ เออ
สองมือสามคืน
อืม
สองคืนสามมื้อต่อจังซี่
โดย
แต่ว่าบ่ถึก
ไกลอีหลีเนาะอ้ายเนาะ
โดยโดยโดยไกลอีดี
อืม
ไกลเลยเนาะทาง
นั่งรถนี่คิดง้อต้องมีเวียกจำเป็นแล้วจั่งมาเนาะ
ทางเหนือ
โดย
เพราะว่ามาโอ้ส่ำใดส่ำหนึ่ง
มาก็เอาบดมือคืนก็นอน รถเตียงนอนนั่นแหละไปทั้งค่ำทั้งคืนไปซะแหละ
นั่งต้องนั่งรถเตียงนอนนะจั่งมาได้เนาะ
โดยโดยโดย
เออ
ทั้งคืนก็ได้นั่งรถเตียงนอนนั่นแหละ
คือพี่น้อง <coughs> ก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยเพิ่นก็ ถามเข้ามาหลายอยู่พี่น้องมื้อบุญมาแต่สาละวันน่ะเอาบุญนั่งรถ
โดย
บ่บุญบ่
เตียงนอนมา อ่าโอ้คักแท้รถเตียงนอนว่าซั่นเนาะอ่าอยู่ฝั่งลาวทันสมัยอีหลีมีรถเตียงนอนอีก
รถเตียงนอนคือหยังบ่
โดย
อ่า นั่งนอนเบิดมื้อเบิดคืนเฉพาะคนเดินทางไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ฝั่งไทยบ่
โดยโดยโดย
นั่งรถทั้งนอนทั้งนอนก็ได้เตียงหนึ่งนอนได้สองคน
โดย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 
สบาย อ่าค่ารถมาเท่าใดอ้าย
โดย ประมาณ สี่กว่าหน่อยนึงนี่แหละ
สี่แสนกว่า
สี่
พยายาม
ล้านกว่า
ฮะฮะ
สี่ สี่ล้านกว่า
โดย
ต่อคนบ่
รวมรวมเบิด
อีนี่ได้ค่ากินค่าอยู่นะ
อ๋อรวมเบิดเนาะ
อ๋อเบิดเบิดนี่บ่มากัน
โดยโดย
อ๋
สามคนบ่ลูก
โดยโดยโดย
อสี่ล้านก็ประมาณหกพันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
โดย
ประมาณหกพัน
ไกลใดไกลกว่ากรุงเทพผู้ใด
โดย
บ้าน
จักร้อยกิโลก็
อ้าวบ่ฮู้ได้นี่ก็ <laughs> บ่ฮู้เด้อ
อืมเนาะ
มันต้องเดินกรุงเทพนี่นั่งคืนหนึ่งฮอด
ประมาณแปดร้อยบ่
เจ็ดร้อยกรุงเทพนี่
ร้อยแปดร้อยเนาะ
โอ้ขึ้นหนึ่งฮอด
เจ็ดร้อย อันนี้ก็ต้องพันกว่ากิโล
เออ
น่า สองทบกรุงเทพนะ
ลูกบาทมาก็มืดมือ
อืม
มาฮอดอันน่ะปางมอง ปางมองลูกปางมองตอนสามโมงมาฮอดเวียงตอนหกโมง
มัน
ตอนหกโมง
อืม
ตอนหก
อืม
เขาควร
โมงเช้า
อ๋อตั้งแต่จากเวียงจะไปหาบ้านเพิ่นนี่ถือว่าไกล
ไม่สุข
ไปดีๆ
อ๋อเนาะแต่แต่แต่ทางบ้านเราไปหาเวียงนี่ก็ทำไปกรุงเทพเนาะ ก็บ่ไกลปานใดนั่งรถก็ประมาณส่ำๆกันกับกรุงเทพพี่น้อง
อ๋อ
แต่นี่ฮะแต่สวรรค์หาเวียงอะหกร้อยปลาย
โดยโดย
แม่นเนาะ
ส่ำเราไปกรุงเทพ
ตีเฉลี่ยไปกันเนาะ
จากเวียงไปอีกไกลอีกมื้อหนึ่งเนาะ
โดยโดยโดย
หลวงพระบาง
ไกลไกลจากจากเวียงไปบ้านเพิ่นน่ะไกลเนาะทางนั้นเนาะ
จากเวียงไปบ้านกับบ้านประมาณคืนหนึ่งมื้อหนึ่งแหละ
อื
อืม
ม
ไปฮอดหลวงพระบางก็คืนหนึ่ง
โดยโดย
ลงก็จากหลวงพระบางมาฮอดบ้านพุ่นก็มื้อหนึ่งอีก
อืม
อืม ไกลกะด้อเนาะ
ไกลอีหลีไกลอีหลี
สามทุบเนาะว่าแล้วเนาะ สามต่อเลยเพิ่นมานี่สี่ต่อ
โดยโดยโดยสาม
สี่ต่อ
ก็ว่าได้
สี่สี่ตอนรถ
สี่ต่อก็ว่าได้
รถอันน่ะบ่าวบุญมามาเอาเนาะ
เลย
สี่สี่ต่อตัวนี้
อืมแล้วพ่อบ่บุญยังใช่ลูก
อืม
อ่าพออยู่อันน่ะคิวรถนี่แหละ
ขี่รถสวรรค์
ขี่รถขี่รถสวรรค์บ่
โดย คันเฮาบ่โทรเพิ่นก็สิบ่มาฮอดนั่นแหละ
พ่อข้อยโทรว่า
เพิ่นก็ย้อนในต้นเฮานั่นแหละเพิ่นจึงมาฮอดน่ะ
สิลงมามื้อนี้บ่เพิ่นว่าโดยสิลงมามื้อนี้ล่ะ
เออ
แล้วก็พ่อข้อยว่าหาแหน่เด้อไปเอาลุงข้อยนั่นแหน่เด้ออยู่
อืม
อยู่อันนั้นอยู่คิวรถสวรรค์แล้วก็เพิ่นก็ไปเอา
อืม อืม บังเอิญมาพร้อมกันก็เลยรับมาเลย
โดยโดยโดยเนาะ
โดยโดยโดย
โดย
อืมก็ดีแล้วเนาะ คันว่าบุญก็มาส่งก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะลูกบ่สบาย
โดย
โดย
เอ้าผู้ผู้ผู้อันนั้นได้สาร
แม่น
เพิ่นเป็นหยังซะน่ะ เป็นเมียลุงบ่
นี่นะ
โดยหรือน้อง
โดยโดยเป็นเมีย
อ๋อ
อืม <chuckles>
โอ้คนผู้ให้ก็ได้เมียงามเนาะ
อ้าว
ขอโทษขอให้พี่น้องเนาะ
เออไว้เป็นนะมา
อัน
ได้ลูกจัก
หยอกนะ
ลุงลุงเพิ่นสิมาก็เอาขี้พี่น้องเนาะ
คนแหละ
ลูก เลยสองสาม
เด้อ
นี่
โดยโดย
สองคน
อ้ายปรุงกิน
เนี่ยหน้าตาเนี่ย
โดยโดยโดย
ได้ลูกจักคนล่ะสองอ๋อ
สองโดย
ลุง ระวังลุงกับป่าป่างามกว่าลุงขี้ลาย
โอ้
อ่านะ
ยป้าขี้ไรกว่าเฮาหั่น
<chuckles>
ลุงบ่เห็นสิรอมันยัง
เออ
โอ้ยรออยู่แล้ว
เฒ่าแล้ว
คือว่ามื้อนี้ก็วันที่สิบสองเนาะมื้ออื่นสิบสามกะเกียมแล้วมื้ออื่นนี่เนาะ
โดยโดยโดย โดย
สิบสี่บอกคู่บอกคนบอกพี่บอกน้องแล้วบ่
บอกแล้ว
อืม
ป่ากันลืมมานะเด้อถึงตัวรอๆเลยเด้อ
แต่งตัวหล่อๆส่ำนี้แหละปกตินี่แหละหล่อมีแต่หวีผมเป้ยซื่อ
บ่ใส่ใส่สุดเลยเด้อใส่สุดจัดหนักจัดเต็มปานน้องไฟเด้อ
ไว้ป้าตัวมากินหั่นน่ะ
ใส่จำปันเจ้าบ่าวบ่
แม่น
<chuckles>
<laughs>
บ่ได้เตรียมมาซ้ำเนาะ
เด็กกะละชงเลยเนาะบัดนี้
เจ้ามีแล้วบ่ชุดน่ะ มีแล้ว น้องไว้ได้มีแล้ว น้องไว้ยังบ่มีอยู่
ยัง
เออ
เพิ่นจะหามายัง น่ะ
มีชุดแบบใดเจ้าน่ะชุดแบบนี้บ่ ชุดคือน้องชายน่ะบ่มีบ่
บ่
อืม ชุดสิ้นแต้มเสื้อแต้มบ่มีเนาะ
อือ
โอ้ยเนาะ
ข่อยกินไหม
เจ้าสิ้นไหมเนาะ
ใช่ไหม
อืมเจ้ามีจักชุดเจ้าน่ะ
มีสาม
มีสามชุดน้องไว้ใช้ได้อยู่บ่
คู่คือกันแหละ
บ่
คอยแอลคอยแอลลาวจะเบิ่งมาก่อน
เนาะ
<laughs>
เรียกแทกแทกกันมั้งฮะ ลูลูกลองยืนแทกกันมั้งฮะ
ใส่เอวมันใหญ่เอวเขาเนี่ยเลย
จะนำจะนำ
ยืด
อืม
ซ้ำกันบ่
สำคัญบ่
กันแล้ว
บ่ได้แล้วสอ๋อประซ้ำนี่ใส่ซู
ยืนมั้งฮะ เออ เอ่อ
โอ้บ่ทันอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
สูสีเนาะ อ่าใส่ใหญ่กว่านิดนึง อาจจะใส่บ่ได้ต้องใส่เข็มขัดเนาะใส่ใส่แอวเนาะ
เอาผมมันไปใส่ซะนะ บ่ลุง
ลองเบิ่งให้ร้านลองเบิ่ง
น้องไว้อันผมเพิ่นคือสั้น
ใส่ได้บ่
ตัดบ่
บ่มันมันเป็น เป็นเจ็บเป็นป่วยเลยฮอตสองสามเดือนมันล้น
โดยโดยโดยเนาะเพิ่นบ่ได้เคยไปตรวจไปหยังอยู่บ่
เลย บ่บ่มีเงินไป
อืม
อ๋อมันร่วงเองบ่คนหล่นเอง
ผมร่วงเอง
มันลงเอง
อ่า
เพราะว่ามันนอนอยู่ติดติดอะนะมันนอนเลยนะติดเตียงนอนเลยนะ ลุกก็บ่ได้มันจ้อย
อ๋อแต่เดี๋ยวนี้
แขนขาก็ซ้ำนี่นี่แหละ
แต่เดี๋ยวนี้หายเศร้าแล้วลุง
ขาก็จ้อย โดยหายเจ็บเลย ผมก็ล้นเลย
อืม
อยู่นำป่ามาทุก
บ่ อ่าคือเดี๋ยวนี้พี่น้องมาเยี่ยมมายามน้องไชมื้อนี้ก็มี อ่าแนวมาให้น้องไชเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ มีคนแปลกหน้าเนาะ ส่งมาหาบ่าวบุญ ตั้งแต่รอบที่แล้วพู้นแหละ บ่าวบุญก็บ่กล้าให้น้องไชเบิ่งพี่น้องแล้วก็
อืม
จนเท่าถ้าถ้าลุงเพิ่นมาเนี่ยจะให้ลุงเลาเบิ่งนำกันเพราะว่าคนที่แปลกหน้าส่งหาบ่าวบุญนี่แม่น
โดย
คนทางบ้านคนอ่า กะมุ
โดยโดยโดย
คือกันกับลาวหั้นนะ
โอ้
อ่าในนี้
อะไรนี่
อ่าลองสิอ่านให้ฟังเด้อ ข้อยชื่อทวีบ้านหินเหิบ
อ่า
เมืองหินเหิบ แขวงเวียงจันทน์ ขอเบอร์แอปน้องไชแหน่ อยากเป็นหมู่น้องไช อยากลม นำน้องไชทางเฟซข้อยค้นข้อยค้นหาบ่ได้ ค้นหาเฟซน้องไชบ่ออกข้อยติดตามน้องไชแต่คลิปแรกของบ่าวเตียง ทองติดตามจนทุกมื้อนี้ ยังเบิ่งยังติดตามน้องไชคือเก่า ค้นหาเฟซน้อง
โดย
บ่ได้เลยอยากได้เบอร์ WhatsApp ใช้แทน หรือเอาเฟซข้อยให้น้องไชก็ได้ แอปข้อยก็ได้ ข้อยก็เป็นเผ่า กุมมุ คือแม่น้องไชหั้นละ อ่าข้อยชื่อ สุพันตาชื่อเฟซ ภาษาไทย ข้อยอันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะแต่เราส่งมาล่าสุดบัดนี้
โดย
จั่งใดบ่าวบุญ ที่ข้อยบอกให้บ่าวบุญเอาเฟซน้องไชหั้นนะ อ่า เขาเรียกว่าข้อยลืม มื้ออื่นข้อยขึ้นไปข้อยสิให้เพิ่นเบิ่งว่า โดยบอกน้องไช ว่า เอฟ ซี ทางหินเหิบเด้อติดตามน้องไชทุกคลิป
โดยโดย
อ่าของบ่าวเตียงทอง มาหลายมื้อนั่น เบิ่งเบิ่งหน้าแล้วบ่ นี่หน้าเรา
พี่น้องเบิ่งนำหน่อยกว่าน่ะ
เออ
กุมมุ บ้านเจ้าบ่
บ่ นี่หินเหือบนี่ไกลเวียงไปนี่
เมืองหินเฮิบ
กายเวียงไปเนาะ
เลยเลยเลย
อืม
ใช้ใช้บ่บุญให้พี่น้องเบิ่งดู
รอได้พี่น้องเอ้ย
โอ้พี่น้องเนาะ
เออ หน้าตารอซ้ำพี่น้องว่ามันมาจีบน้องไชบ่
เอ้าน้องก็ยังไว้
บ่เอาเลยเฟซบ่เอา
ไว้ยังบ่ถึงบ่บ่อันนั้นเนาะ
เอาบ่ บ่เอาเนาะ
บ่เอาเพิ่นว่าเนาะ
บ่เอาเลยนะบ่เอามาจีบบ่เอา
เออเดี๋ยววุ้นสิลองโทรเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะลองโทรเบิ่งเด้อ
เอาลองโทรเบิ่งตอนนี้เลยบ่
เออลองโทรเบิ่ง ว่าเราสิรับข้อยอยู่บ่
แม่นนะบ่ลบเด้อ
ข้อยสิลม
ข้อยบ่กล้าลบนำ
เอาลองมือพี่น้องเนาะ
เอ็ดอะไรจ้ะ
ข้อยก็บ่เคยโทรหาเลาจักเทื่อแล้วก็บ่เคย
อืม
เราอยากเป็นเราเป็น เอฟ ซี น้องไชว่าซั่น
โอ้ได้มา
เพราะว่าเราจะมาจีบน้องไชอายุสิบสองปีเองเนาะ น้องไชเนาะ
น่านเราบ่ฮับซ้ำ
จีบก็ค่อยบ่เอา
เป็น เอฟ ซี ก็เบิ่งแต่ในกล้องเนาะ บ่ติดต่อเนาะ ย้านเนาะ อืม
ยังก็ได้เนี่ย
ดีแล้วพี่น้องวุ้นก็บ่กล้าให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้องขอโทษนำบ่าวเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นบ่รับสายซ้ำนี่
คนแชทข้อยมีคนดีแน่มีคนบ่ดีแน่
แม่นบ่
คนบ่ดีก็ค่อยบล็อกหมดเฟซ
อืม มีบ่ มีบ่คนทักหาเจ้าแบบบ่ดีมีบ่ บ่มีบ่มีบ่ แบบคนส่งหาแนวบ่ดีนะ
บ่บ่มี
บ่มีเนาะ แต่ว่าเขาทักหาเจ้าแนวบ่ดีก็บล็อกไปโลดเนาะ เพราะว่าเราออกสื่อออนไลน์ทั่วโลกพี่น้องเนาะก็มีคนดีแหน่คนบ่ดีแหน่ก็ปนเปื้อกันไปเนาะ มีหลายรูปแบบพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่รับซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่า
แต่รูปเราอ่ะ
ฮะ
รูปเรา
นี่รูปหล่อ
อืม
งามบ่
งามอยู่
งามอยู่ <laughs> น่าจะประมาณ
อืม
สิบแปด สิบเก้าปีเนาะ
โดยโดยโดยได้ได้ได้
ไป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 อัพกันนะเลยไม่เอ็ดเอ็ด
อยู่บ้านหินเหิบ
เอ็ดอัพกันนะปะ
เมืองหินเหิบ
นี่กูมาพี่แกเบิ่งเฮ็ดไม่จำ
ไกลเวียงไปนึง
ใครเป็นคนหนึ่งเนาะ
เนาะ
มันว่าเป็นแถวบ้านเดียวกันกับน้องไช
อืม บ่กล้าเอาเลย
บ่กล้าเอาเนาะ
ยังน้อย
อืม อย่างน้อยอันนี้เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิติดต่อรูปแบบใดเนาะมีแต่ว่าเพิ่นขอ มาหั้นนะเพิ่นก็
คนเว้าคลิปแรกคลิปบ่เตียงบ่แม่นคลิปออลี่คลิปแรกข้อยนะ
ถาม อ่าคลิปเบาลี
เพิ่นเว้าผิดแล้วนะ
เนาะ
เนาะถ้าเป็น เอฟซีแท้ต้อง
น้องชายเพิ่นยังอัน
ต้องคลิปเบาลีเนาะ
น้องชายเพิ่นยังฮู้เนาะ
แม่น
อืม <laughs> มีแต่เราใช้โลกโซเชียลก็ระมัดระวังแหละน้องไชเนาะเพราะว่าน้องไชก็
โดย
คือพี่น้องรู้แหละ น้องไชก็คนคนรู้ไปทั่วโลกเนาะโลกโซเชียลไผก็เห็น
โดยโดย โดย
ก็มีแต่ระมัดระวังในการใช้ชีวิตเพราะเท่านั้นเนาะ
โดยโดย
โดย
อืม เพราะว่าซุมื้อนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคนเอาเด็กน้อยก็ระบาดแรงอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินข่าวอยู่บ่
โดย ดี
คนลักเด็กน้อย
บ่ได้ยินมาแต่ด้นเลยเนาะข่าวนี่เนาะกลับมาอีกแล้ว
โดยโดยโดย
คนลักเด็กน้อยว่าซั่นจับเด็กน้อย
โดย
โอ้หลายอีหลีเขาจับเด็กน้อย
ระวัง
โดย
อืม
แถวแถวนี้เขาเขาสิจับแต่เขาหนีหมดเพิ่นหนีหมด เพิ่นสิจับเด็กน้อยแต่เพิ่นหนี
เอาสิฮู้ตอนเพิ่นจับเนาะ
บ่ใหญ่ส่ำเฮานี่เฮาหนี
แม่น
โว้
<laughs>
ไปกลางทางสิรถเพิ่นไปผ่านไปจับดึงขึ้นรถก็แล้วเอ้ยสิฮู้
บ่มีเพิ่นเพิ่นสิจับอยู่คนแถวนี้คนอันนี้คนบ้านหยังเนาะ
อืม
นั่นเพิ่นหนี
อืม เนาะ <chuckles>
คันเฮาฉลาดสิเพิ่นบ่จับ
อา อืม
เฮาฉลาด
มีแต่ใช้สติอ่าใช้มีสติในการใช้ชีวิตเด้อบัดนี้เด้อระมัดระวังเนาะบ่ว่าทางโทรศัพท์
โดย
เนาะถ้าว่ามีคนบ่ดีทักมาซั้งซี้ให้ก็บล็อกเลยเขาอยู่สิทธิ์นำเรามานี่เนาะ
อยู่ในศีลนำเฮา
อืม เอาถ้าว่าอ้ายเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นชื่อที่ว่าส่งหาบุญนี่ก็มีแต่ว่าอ่าติดตามน้องไชเนาะทำอ่ามักชมคลิปน้องไชก็ติดตามไปตลอดพี่น้องถ้าว่าสิมาทักหาน้องไชเพิ่นจั่งซี้ก็ บ่บุญก็ ให้ความปลอดภัยน้องไชไว้ก่อนเนาะ ก็คือบ่แม่นว่าบ่บุญบ่อยากให้ก็คือ ก็คือคนเราบ่รู้บ่รู้หน้าบ่รู้ใจเนาะ
ให้อยู่ โดย
ให้เราขอโทษขออภัยนำอ้ายเพิ่นหลายๆแม่น
เฮาเฮาเป็นคนเอาให้เฮาบัดบ่รู้จักว่าตัวตนเจ้ามาแต่ไสจังซี่นะแม่นบ่
แม่น
โดยเฮาก็ต้องรู้ก่อน
แม่น
คือกับอันนั้นอันนั้นผู้ใหญ่เพิ่นแชตทางข้อยเพิ่นรู้เบิดซุอย่างอันนั้นข้อยข้อยทักอยู่แต่อันนี้บ่รู้ว่าคลิปแรกนำบ่เตียงบ่แม่นคลิปแรกของน้องไซคลิป
อืม
คลิปแรกของน้องไซกับคลิปแรกของข้อยกับคลิปแรกนำบ่ลี
อืมบ่ดี
โดยบ่แม่นคลิปแรกนำบ่เตียงบ่ลีเจอข้อยก่อน
อืมๆโดย <chuckles> เอ้าบ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ว่าให้ทางเพิ่นถ้าว่ามักฮักหรือว่าในตัวของน้องไชก็ติดตามในคลิปเนาะ
โดย โดย
รับชมเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า เอาบ่มีหยังหลายเนาะมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ได้เนาะมีแต่สิมาหาเตรียมชุดกับ
โดย โดยขอบใจหลายๆเด้อที่สู้ซอก
หาเตรียมชุดหล่อๆแล้วบาดนี้ข้อยก็ได้
โดยโดยแต่งตัวหล่อๆเด้อบาบัดข้อยเด้อ
อ่า โดย
เออข้อยก็สิแต่งตัวงามๆสั่งน้องเอง
เตรียมชุดหล่อๆ อื ม ให้ให้ ให้ชุดน้องไชลองให้เพิ่นลองให้เด้อ
ไว้บ่แม่นใส่นี่ใส่
เออน้องไว้น่ะ ให้น้องชุดน้องไชให้น้องไว้เตรียมเบิ่งให้เด้อ
โดย
เพิ่นใส่ได้หรือบ่ เนาะ
โดย
ใส่ได้ก็ให้น้องใส่นำเนาะน้องมีชุดงามใส่นำเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งก็แววตาสีหน้าเพิ่นก็ คล้ายๆบ่เห็นก็เป็นตาอีต้นหั้นนะพี่น้องเนาะ
โดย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 
ตาเพิ่นเป็นหยังอะน่ะ
สงสาร
เป็นไข้บ่
โอ้ตามันนะ
อืม
โดย
อ๋อเป็นอันนี้
อ๋อเป็นอันนี้บ่
เป็นอันนี้
นะบุญจะเอาเงินให้ เอาไว้
ขอบคุณครับ
อ้าว ใจเด้อ
เออเอาให้เจ้าเด้อ
อ้าว
โดยเพิ่นก็ ใจต้นเนาะ
โดย
ใจเห็นหน้าแล้วอีต้นแล้ว
โดยโดย
พอมาก็สิให้ พี่น้องเอ้ยอา
ไผให้
อืมไปซะเนาะเดี๋ยวบ่บุญลาก่อนเด้อเสยเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อหล่ะเด้
โดยขอบใจหลายๆ
ดีมีแฮงเด้อ
อดีมีแฮงโดย
เด้อสบายดี
เอฟซีไลน์
โดย โดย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 
โดยสบายดี
หมดทุกคนเอฟ ซี เด้อ
โดย <laughs> แล้วมาเยี่ยมใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไป
อ่าไปซะ
ไปทางเข้ากับพี่น้อง
อืม
พี่น้องเลยเนาะ
โดย
แล้วก็มา
อ่าเรียบร้อยมักสับปะรด
รถเช็ด
ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็สิได้ขออนุญาตจบคลิปเนาะ
ประตูก่อน
ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องนะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบใจเนาะไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาผสมเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญ สาละวันตลอดมาแล้วก็ทีมงานเบิดสุขุสุคนเนาะบุญมาเยี่ยมมายามแล้วก็เนาะคือพี่น้องฮู้แล้วบุญก็เอ่อขอโทษขออภัยเนาะนำอ้ายหรือว่าน้ำน้องที่ให้ทางบุญขอ Facebook น้องใส่ให้เนาะบุญก็บ่กล้าให้เนาะแต่ว่ามักฮักหรือว่าในตัวของน้องเป็น เอฟ ซี ของน้องไซก็ติดตามรับชมในคลิปเด้อเนาะหรือว่าจั่งใดอ่าก็รับชมกันไปพี่น้องนะถ้าว่าบุญจะให้ก็เพื่อเกิดเหตุเป็นหยังมาเนาะบุญก็อ่ามันก็บ่ดีหั้นนะพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าทางอ้ายเป็นคนบ่ดีเนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้เนาะพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าเอาความปลอดภัยของน้องชายไว้ก่อนเนาะไปซะสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณขอบใจเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามาผสมเป็นกำลังใจกับบุญ สาละวันตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ